เดี๋ยวพอผมลงไปแล้วเดี๋ยว ผมพอจะถ่ายตอนลง โอเค ระวังมือนะครับ ยิ้มหน่อย เรื่องถ่ายซูมด้านนู้น วิดีโอครับวิดีโอ Oh, sorry sorry ยูฮู <laughs> นี่ครับผมอ่านี่วิดีโอนะครับ เดี๋ยวไปดูสมาชิกเราด้านนู้น สวัสดีครับนี่วิดีโอนะครับผม เป็นไงครับเย็นดีไหมครับ เย็นดีไหมครับผม <laughs> เป็นไงครับ โอ้โหวันนี้อากาศสดใสมากนะครับฟ้าเปิดด้วยนะครับแสงเต็มที่เลยนะครับนี่ตอนนี้คณะเรานะครับผม อยู่บนน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับคือโฉมหน้านะครับผู้ที่หนาวเหน็บนะครับผม <laughs> โอ้สุดยอดครับผม